เปิดที่ที่ลุงพลป้าแต๋นไปหลังหอบของออกจากหมู่บ้านกกอก จากกรณีประมาณ 14:55 น.ลุงพลและป้าแต๋นสองตัวละครสำคัญในคดีน้องชมพู่ได้เดินทางออกจากหมู่บ้านไป โดยทั้งคู่เก็บของใส่กระเป๋าเดินทาง พร้อมสัมภาระต่างๆขึ้นรถกระบะที่มีการบรรทุกต้นไม้ใส่ท้ายกระบะไว้เดินทางออกจากบ้านพักไปพร้อมกับลูกชายทั้งสองคน คาดว่าทั้งหมดจะเดินทางไปที่บ้านเกิดของลุงพล ที่บ้านวังเยี่ยม ตำบลวังแวงใต้ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ซึ่งอยู่ห่างจากกกอกประมาณ 160 กิโลเมตร เพื่อที่จะนำต้นไม้ไปปลูก รวมทั้งช่วยพี่ชายก่อสร้างบ้านด้วย สำหรับบรรยากาศล่าสุดที่บ้านลุงพลมีเพียงกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ช่วยกันสอดส่องดูแลบ้านเท่านั้น พร้อมกับถ่ายภาพไลฟ์สดในการเข้าทำข่าวของผู้สื่อข่าวแต่ละสำนัก หลังมีกระแสการออกหมายจับคนร้ายในคดี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtopic.com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ